เรามาทายดวงรายวันกันนะ โดยพี่บุ๊จะอ่านดวงรายวันตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ
Three, two, one.
ชาวอาทิตย์คะ พลังชีวิตของคุณวันนี้นะคะ พื้นฐานของชาวอาทิตย์แล้วเป็นพลังงานของธาตุไฟนะ แต่วันนี้เป็นพลังงานของธาตุลม และขึ้นด้วยไพ่สามดาบแบบนี้โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณใจร้อนมากๆนะคะ และมักจะหักด้ามขาด้วยหักด้ามพลาด้วยเข่า หมายถึงว่าไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ยึดความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ต้องระวังพลังชีวิตแบบนี้ให้มาก เพราะความเป็นธาตุไฟของคุณมันก็แรงอยู่แล้ว และมีความเป็นธาตุลมผสมเข้าไปอยู่ โอ้โห พร้อมหักอย่างเดียวเลย ไม่ยอมงอเลย ยอมหักอย่างเดียวไม่ยอมงอนะคะ และมาดูเกี่ยวกับเรื่องการเงินดูซิ โอ้โห การเงินของคุณนี่ไม่ธรรมดานะ ชาวอาทิตย์ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญและเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือโอกาสทางการเงินดีมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่นะ วันที่คุณอยากรู้เนี่ย คุณมีโอกาสได้รับเงินนะ แต่นอกจากถ้ามันจะไม่ได้เงิน มันยังหมายถึงโอกาสที่จะนำมาให้คุณได้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องดีมากๆในเรื่องของการเงินนะไพ่อันนี้เป็นไพ่ธาตุดินนะคะ และคุณเป็นคนชาวธาตุไฟ อยากจะบอกแบบนี้ว่าแม้โอกาสจะมีนะ แต่คุณก็ยังจะต้องเป็นคนที่ลงมือทำอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วจะมาจากฟ้านะคะ ถึงแม้จะได้มาก็จริงนะ แต่มันจะมีการรวมความสามารถของคุณเข้าไปด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของการงานนะ ได้การงานได้ไพ่ราชินีถือดาบอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกพลังชีวิตของคุณด้วยนะคะ เพราะพลังชีวิตตะกี้เป็นธาตุลม และอันนี้ก็เป็นธาตุลม ไพ่ดาบเช่นกัน คือคุณจะเป็นคนที่กล้าพูด กล้าทำ และละเอียดจุกจิกมาก ถ้าใครเป็นลูกน้องคุณต้องบอกว่าเห็นใจเขานะคะ เพราะถ้าคุณจะผ่านงานอะไรเนี่ย โอ้โห คุณไม่ยอมอ่ะ แบบมันจะไม่ผ่านง่ายๆนะ มันจะผ่านแบบยากเย็นมากเลยนะคะ ก็ถามว่าดีไหม มันดีในจุดหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าคุณเป็นคนที่งานดีฝีมือดีนะ และลูกน้องจากแบบต่อไปเขาก็จะระวังแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณยังเป็นเด็กอยู่นะคะ จะกลายเป็นคุณกล้าที่จะพูด กล้าที่จะขัดแย้งกับหัวหน้าคุณนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยได้เป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ความรักแบบนี้ตะกี้บอกว่าคุณยอมหักใช่ไหมคะ ในความรักวันนี้จะเป็นความรู้สึกว่า มันยังไม่ไปถึงไหนมันเป็นความทุกข์ทรมานเป็นช่วงที่คุณยังประสบปัญหาอยู่นะคะในเรื่องของความรักไม่ไปอย่างไหนถึงแม้คุณจะกล้าตัดนะกล้าที่จะทะเลาะเบาะแว้งแต่ความรักมันจะยังทรงอยู่มันอยู่ในช่วงของการทุกข์ทรมานทางด้านความรักก็ได้นะคะบทสรุปนะคะขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบนะไพ่เก้าดาบจะบอกว่า คุณเองต้องระวัง คือถึงแม้คุณจะตัดสินใจอะไรเด็ดขาดแต่การตัดสินใจนั้นจะนำมาซึ่งความรู้สึกว่าปวดหัวมีความรู้สึกเครียดนะคะอืมก็ต้องเป็นห่วงในเรื่องนี้อย่าเครียดจนมากนักนะคะวันนี้เรื่องที่ดีสำหรับคุณก็คือเรื่องของการเงินเป็นหลักเลยนะคะชาวอาทิตย์จบลงไปนะ ชาวจันทร์วันนี้พลังชีวิตเป็นพลังงานของไพ่หนึ่งดาบนะคะเป็นพลังงานของธาตุลมนะคะพลังงานแบบนี้มุมดีก็คือว่าจะทำให้คุณทำอะไรที่รวดเร็วขึ้นและวางแผนในการทำงานได้ดีขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือว่าปกติพื้นฐานคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะแต่กลายเป็นวันนี้คุณอาจจะแบบว่ากล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกแต่มันจะทำร้ายตัวตนคุณในบางสิ่งนะคะคือความที่เป็นคนเอื้ออารีคนนะคะแบบนั้นแต่บอกได้เลยว่าอุปสรรคปัญหาอะไรถ้ามีเข้ามาคุณพร้อมแก้ไขอยู่เสมอนะในเรื่องของการเงินแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะการเงินเป็นไพ่ธาตุน้ำนะไพ่ธาตุน้ำสามถ้วยจะสื่อว่าคุณเองก็จะเป็นคนที่มีความสุขในเรื่องของการใช้เงินและมักจะใช้จ่ายไปเพื่อสังคมเพื่อการสูญเสียเฮฮานะคะการมีความสุขกับคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนในครอบครัวนะคะการเงินสื่อว่าใช้จ่ายไปอย่างมีความสุขนะคะในเรื่องของการงานนะการงานได้ไพ่แปดดาบเป็นปัญหาในเรื่องการงานนะคะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายอาจจะมีอุปสรรคปัญหาซะด้วยซ้ำนะสำหรับชาวจันทร์ค่ะมีปัญหาร้อยแปดพันประการรายล้อมคุณอยู่นะคะบอกแล้วว่าพลังชีวิตวันนี้คุณดีนะขอให้มองเห็นอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องที่สนุกสำหรับคุณและคุณจะผ่านพ้นไปนะคะต่อไปในเรื่องของความรักนะความรักได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะไพ่แบบนี้จะสื่อว่าความรักของคุณเนี่ยเป็นการที่คุณลงมือลงแรงหรือเป็นความรักที่ยาวนานกันมาแล้วนะคะนั่นแหละจะทำให้ความรักของคุณมันผลิดอกออกผลคุณมองเห็นผลลัพธ์ในเรื่องของความรักเรียบร้อยแล้วนะคะความรักถามว่าดีไหมดีนะแบบถ้าใครคบกันมานานเนี่ยก็คือจะได้ผลตอบแทนแต่ถ้าคุณยังเพิ่งคบกันอยู่นะคะคุณต้องแสดงออกว่าคุณรักเขานะบทสรุปนะคะได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้าแบบนี้นะถือว่าชีวิตคุณตะกี้บอกการงานมีปัญหานะ การงานมีปัญหาแก้ไขนะคะและการงานจะเริ่มมั่นคงได้เลยนะแบบนี้นะจ๊ะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหานะคะชาวจันทร์จะได้ทำให้มันชีวิตเราดีขึ้นนะคะจะ พลังชีวิตของชาวอังคารนะคะเป็นไพ่เก้าเหรียญเลยนะพลังชีวิตแบบนี้จะสื่อว่าวันนี้ชาวอังคารคุณจะเป็นคนธาตุดินที่มีความนิ่งสงบและมีอะไรพร้อมเกือบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินแต่ที่โดดเด่นก็คือคุณจะเป็นนักลงมือทำและมักจะทำได้นะคะวันนี้จะเป็นวันที่คุณเป็นคนลงมือทำอาจจะพูดน้อยนะปกติชาวอังคารเป็นคนพูดพูดแบบว่าพูดไม่ได้พูดเยอะนะแต่เป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะวันนี้เป็นคนที่กล้าทำนะแต่อาจจะพูดน้อยมากกว่านะคะในเรื่องของการเงินการเงินได้ Princess of Swords นะคะการเงิน Princess of Swords แบบนี้ถือว่าการเงินเนี่ยอาจจะมีปัญหาการใช้จ่ายตามใจของตัวเองนะคะอาจจะต้องนำเงินไปจ่ายอะไรได้นะหรือคือมันจะเน้นไปในการใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าถ้าคุณมีบุตรแล้วก็อาจจะใช้จ่ายไปสำหรับบุตรลูกคุณก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณยังไม่มีอะไรก็ต้องบอกว่าคุณมักจะใช้จ่ายตามใจตัวเองนะแม้คนจะบอกว่าเอ้ยอย่าซื้อเลยคุณก็ไม่สนใจนะก็มักจะอิงตัวเองเป็นหลักเอาเงินเราเราก็ใช้ของเราได้ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าคุณจะต้องมีการวางแผนด้วยนะคะการเงินต้องวางแผนด้วยเช่นกันนะคะในเรื่องของการงานการงานวันนี้เป็นไพ่ออกมาทางด้านธาตุน้ำนะคะจะเน้นไปในเรื่องเหมือนกับว่าคุณน่ะรู้สึกว่าการงานเราอ่ะมันเคยทำผิดพลาดและทำให้คุณน่ะมีความกังวลนะกลัวซะด้วยซ้ำไปนะคะว่าจะทำอะไรผิดพลาดและทำอะไรที่แบบ ไม่มั่นคือมันเหมือนกับไม่มั่นใจอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่อยากทำนะจริงๆบอกแบบนี้ว่าพลังชีวิตวันนี้ได้ไพ่เก้าเหรียญถือว่าดีนะคะสิ่งที่คุณทำผิดพลาดมันคือบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้และเดินหน้าต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินขอให้แก้ไขที่จิตใจในเรื่องของการงานนะขอให้แก้ไขที่จิตใจตัวเองจะดีกว่านะคะส่วนเรื่องของความรักหรอความรักเนี่ยมันมีคนเข้ามานะแต่คุณเลือกที่จะไม่เอานะคุณเลือกที่แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉันอะไรอย่างเงี้ยคุณจะตัดสินใจแบบนี้เอาจะรำคาญคนที่เข้ามาซะด้วยซ้ำไปนะคะและต่อไปไพ่ในบทสรุปนะคะไพ่จะบอกแบบนี้ว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยที่มันมีเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มคลี่คลายไปได้นะอุปสรรคทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยมันคลี่คลายไปได้นะคะแก้ไขได้นะและรวมถึงการเงินนะคะบางครั้งคุณอาจจะใช้จ่ายเกินตัวนะแต่อย่างน้อยเนี่ยมันจะมีคนคอย support คุณอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ ก็พยายามแก้ไขในสิ่งที่คุณมีนะคะปัญหาในเรื่องการเงินเนื่องจากว่าพลังชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไพ่ ของเก้าเหรียญเนี่ยจะเป็นเศรษฐีนีนะพี่ก็เลยว่าคุณจะไม่ได้มีปัญหาว่าไม่มีเงินใช้หรอกเป็นปัญหาเรื่องการใช้จ่ายตามใจตัวเองมากกว่านะคะ ชาวพุธดูพลังชีวิตของชาวพุธก่อนพลังชีวิตของชาวพุธปกติเนี่ยชาวพุธจะเป็นคนธาตุน้ำนะมีอะไรคุณก็จะใจเย็นนะคะแล้วก็เข้ากับคนอื่นได้อยู่เสมอนะคะแต่วันนี้เป็นพลังชีวิตของความใจร้อนมากๆเลยนะคะทำอะไรออกจะเอาแต่ใจสักหน่อยนะต้องต้องใจเย็นๆไว้นะคะและพลังงานแบบนี้เนี่ยมันจะเผาตัวคุณเองพื้นฐานตัวคุณเองทำให้คุณใจร้อนขึ้นมากกว่านะในเรื่องของการเงินนะการเงินอาจจะใช้จ่ายไปเพื่อการเดินทางไกลนะคะการเดินทางไกลเนี่ยอาจจะเป็นว่าอยู่จังหวัดหนึ่งแล้วทำเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะหรือใช้จ่ายไปเพื่อการท่องเที่ยวรวมทั้งใช้จ่ายไปเพื่อการเรียนรู้นะคะบางคนอาจจะใช้จ่ายไปเพื่อการรักษาตัวเองหรือว่าคนใกล้ชิดเจ็บป่วยนะคะชาวพุทธต้องดูแลเรื่องการเงินดีๆนะคะแบบนั้นนะมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้นะคะยกเว้นคนที่ทำงานทางด้านเรื่องใกล้ชิดความตายเช่นคนที่เป็น อาชีพแพทย์พยาบาลทำงานอยู่ในโรงพยาบาลถือว่าดีนะคะคนที่เป็นทหารตำรวจคนที่ต้องเสียสละชีวิตเพื่อคนอื่นอันนี้จะดีนะคะการเงินจะดีในเรื่องนี้แต่ถ้าไม่ใช่ต้องระวังการใช้จ่ายทางด้านการเงินนะคะส่วนเรื่องการงานชาวพุธคะได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะชาวพุธวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นไพ่ธาตุไฟส่วนเรื่องการงานเนี่ยจะเป็นเน้นไปทางด้านของความคิดจินตนาการสร้างสรรค์นะคะพื้นฐานชาวพุทธเป็นคนมีปัญญาดีอยู่แล้วนะวันนี้จะเป็นวันที่คุณสามารถ create อะไรได้อย่างโดดเด่นถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานศิลปะและงานที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินอะไรด้วยนะโอ้โหจะดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าไม่ใช่นะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับจิตใจการดูแลความรู้สึกของคนอื่นก็จะทำได้ดีนะคะส่วนเรื่องต่อไปนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะชาวพุทธพี่บุ๊บอกแบบนี้นะว่าความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคิดอยากจะทำนู่นทำนี่จินตนาการเยอะกว่าลงมือทำอันนี้ไม่ดีนะคะเพราะอะไรเนื่องจากพลังชีวิตของคุณวันนี้เป็นไพ่ Tower มันคือความใจร้อนแต่คุณคิดไปแล้วก็ยังไม่ลงมือทำนะพยายามคิดแต่ยังไม่ลงมือทำมันก็จะรู้สึกว่าขัดแย้งกับตัวเองแบบนี้ได้นะคะอ๋อแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดชาวพุทธคะคุณมีโอกาสได้ของฝากของอะไรนะของกำนัลจากคนที่มาจีบคุณนะคะอย่างนี้ได้เลยนะแต่ถ้าชาวพุทธเป็นผู้ชายนะบางทีคุณก็คิดเยอะอ่ะแล้วคุณก็ยังไม่กล้าจีบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ บทสรุปแบบนี้นะคะ ชาวพุธคะพี่บุ๊บอกแบบนี้ว่า อะไรทั้งหลายแหล่นะ ไม่ว่าความใจร้อนของคุณถ้าคุณลดความใจร้อนลงไปนะคะ ความรู้สึกมันจะมีสิ่งดีๆก้าวหน้าให้กับตัวคุณเองทำอะไรค่อยๆคิดอย่าใจร้อนนะ อนาคตดีๆรออยู่ข้างหน้าวันต่อไปจะดีกว่านี้แน่นอนนะคะ พลังชีวิตของชาวพฤหัสได้เป็นไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ พลังชีวิตเป็นพลังงานธาตุดิน และเป็นความรู้สึกว่ามักจะทำอะไร เพื่อให้ตัวเองมีความมั่นคง มักจะทำอะไรเพื่อให้ครอบครัวหรือคนที่คุณรักอยู่เสมอนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่ The World เลยนะคะ การเงินของคุณนะ ต้องบอกว่าถ้าคุณจะหาเงินมักจะได้จากความสามารถ โชคดีมากๆที่คุณเป็นคนมีความสามารถนะคะ ดังนั้นถ้าใครเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศจะยิ่งโดดเด่นใหญ่เลยนะคะ ส่วนเรื่องของการงาน ชาวพฤหัสคะ การงานช่วงนี้เป็นช่วงของความเหนื่อยนะ เป็นช่วงของความที่รู้สึกไม่อยากทำ แต่ยังคงต้องทำด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ต้องเห็นใจเพราะว่าพื้นฐานคุณเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ ส่วนเรื่องการเงินการเงินการงานมาความรัก ความรักช่วงนี้ไม่ดีเท่าไหร่ เป็นช่วงที่คุณอยากจะเก็บตัวอยู่คนเดียวซะด้วยซ้ำไปนะคะ ก็การอยู่คนเดียวก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะ ลองหา ลองหาอะไรจากการรู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบโสดๆมันก็มีความสุขไปอีกแบบ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว ชาวพฤหัสคะ เป็นช่วงที่คุณยังรู้สึกว่ายังต้องแยกห่างจากคนที่คุณรักนะคะ อาจจะเป็นพวกช่วงแบบพักอะเออและศึกษาหาความรู้อะไรก็ได้นะจ๊ะ ในเรื่องบทสรุปนะคะ บทสรุปขึ้นมาเป็นไพ่แปดเหรียญนะ บทสรุปแบบนี้ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณมักเน้นไปในเรื่องของความสามารถนะ ทุกอย่างมักไม่ได้มาจากโชคช่วย แต่จะมาจากความสามารถที่คุณทำเป็นหลักเลยนะคะ ก็ถือว่าเน้นในเรื่องของการทำมาหากินนะ การสร้างรายได้รับผลจะดีมากนะคะ เพราะว่าการเงินก็ดีนะ การเงินส่วนการงานคุณออกจะเบื่อหน่ายนะ แต่ถ้าคิดว่ามันทำเราได้เงิน มันก็ได้เงินจริงๆนะจ๊ะ ลองดูนะ ชาวศุกร์พลังชีวิตของคุณนะคะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment แบบนี้นะ เป็นไพ่ของธาตุลมนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่คุณออกจะมีความมีเป็นนักวางแผนมากขึ้นนะคะ ทำอะไรจะคิดได้อย่างกว้างไกลมากขึ้น และคุณมีโอกาสที่จะรับข่าวสารอะไรนะคะ ได้รับผลจากสิ่งที่คุณได้ลงมือทำแล้ว ขอให้เชื่อกฎของการกระทำเป็นหลักนะคะ ถ้าคุณเคยทำดีแล้ว คุณจะได้ผลตอบแทนมานะคะ มาในเรื่องของการเงิน การเงินได้ไพ่ Ace of Cups นะคะ การเงินแบบนี้มันไม่ได้มีปัญหานะ ชาวศุกร์คะ การเงินของคุณจะเป็นเรื่องที่ มักจะโชคดีมีคนแบบยื่นน้ำใจไมตรีมาให้คุณอยู่เสมอนะแบบนี้ได้นะคะต่อมาในเรื่องของการงานการงานได้เป็นไพ่ธาตุน้ำสองสองถ้วยเหมือนกันนะคะไพ่ธาตุน้ำแบบนี้นะคุณก็ไม่ได้เหนื่อยหนักอะไรนะคะมันก็จะได้รับการร่วมมือจากคนอื่นอยู่เสมอนะคะถือว่าโชคดีในเรื่องของการงานนะมาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะพอเป็นเรื่องของความรักชาวศุกร์คะคุณจะเป็นเหมือนกับคนที่คอยบงการคนนะคะแล้วก็คุณจะมักเป็นคนที่จัดแกะจัดการเจ้ากี้เจ้าการคู่ของคุณซะด้วยซ้ำไปนะคะก็ระวังในเรื่องนี้จะดีกว่านะก็บทสรุปนะคะชาวศุกร์คะจริงๆแล้วพื้นฐานของคุณเนี่ยดีตรงที่ว่าคุณจะเป็นคนที่ประนีประนอมใช่ไหมคุณจะแบบว่าไม่ค่อยจะหักด้ามพ้าด้วยเข่าอะไรอยู่แล้วคุณก็จะรับฟังคนอื่นอยู่นะคือคุณจะมีพลังงานดีของคุณก็คือเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็คอยช่วยเหลืออันนี้กลับไปที่ตัวตนของคุณได้เลยนะคะคุณก็มักจะช่วยคนอื่นอยู่และถ้าชาวศุกร์ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะได้ผู้หญิงที่เป็นลักษณะเหมือนมีความเย็นๆส่งกระแสเข้ามาหาคุณนะคะจะทำให้คุณมีความสุขซะด้วยซ้ำนะคะวันนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายนะสำหรับชาวศุกร์นะคะ พลังชีวิตของชาวเสาร์ได้เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะพลังชีวิตแบบนี้จะเป็นพลังงานของธาตุไฟมีความสามารถในการที่กิจกรรมจะทำอะไรทั้งหลายแหล่นะคะและคุณมักจะทำได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่แล้วนะส่วนเรื่องของการเงินต้องระวังนะคะการเงินอาจจะมีคนเหมือนกับว่ามาฉกฉวยโอกาสนำสิ่งที่โอกาสนั้นเงินนั้นมันควรเป็นของคุณแต่ถูกคนแย่งชิงเอาโอกาสนั้นไปและเอาเงินนั้นไปนะคะให้ระวังนะในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะช่วยเหลือแบบเหมือนจะให้คุณทำเองทั้งหมดเลยนะคะแบบนั้นคุณต้องดูว่าช่วยได้ประมาณไหนนะไม่ต้องช่วยเขามากขนาดนั้นนะคะดูเอาตามกำลังหรือความสมเหตุสมผลนะคะเพราะบางคนเขาออกมาแนวแบบว่าไม่คิดอะไรอะ่ะแล้วก็มาขอขอให้เราช่วยเพราะคุณทำได้แต่พี่บุ๊อยากเตือนให้ระวังคนที่จะมาเอาเปรียบคุณนะคะแต่ถ้าคุณเห็นว่าเขาสงน่าสงสารคุณควรจะช่วยก็ช่วยไปเลยนะไม่ได้มีปัญหานะคะในเรื่องของความรักนะได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะถ้าคนโสดคะชาวเสาเวลาคุณจะคบใครนี่เราจะเราเป็นคนฉลาดเลือกนะเราจะไม่ได้ใช้ความรู้สึกอย่างเดียวเงินนะมีไหมอะไรอย่างนี้นะมันจะต้องมีเราจะเลือกด้วยเหตุผลเลือกคนที่สมควรกับคุณแบบนี้นะคะบางอย่างก็เราก็รู้ว่าเงินมันก็ช่วยได้นะ โอ้ยมันยากอ่ะอ่ะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยคุณบริหารได้นะคะ แล้วถ้าชาวเสาร์ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมักจะถูกผู้หญิงควบคุมทางด้านการเงินคุณนะคะ และจะทำให้ชีวิตรักของคุณ ดีมากเลยนะ ให้เขาควบคุมเหมือนคุณเนี่ยชีวิตรักจะดีราบรื่นนะคะ มาในเรื่องบทสรุปนะคะ ต้องบอกแบบนี้นะ ชาวเสาร์ค่ะ ถ้าคุณยังเป็นยังเป็นโสดคุณอยู่ในฐานะของความรักเลือกได้นะ ขอให้เลือกให้ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วระวังปัญหาจะตามมานะคะ มันอยู่ในช่วงของการเลือกการตัดสินใจนะคะ ณ วันนี้นะ ชาวเสาร์ระวังดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะ วันนี้พี่โบได้ทายดวงไปเป็นดวงรายวันนะคะ ครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้ว ใครดวงดียินดีด้วย ใครดวงแย่ขอให้ต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ส่วน